ไปตรงนี้ ไม่ได้ ไม่มีเวทีบนที่เรียกเวที
ดูหน้านักแสดงหน่อย
แก้
ทวนอีกรอบครับ ชัดๆขอฟังขอให้พวกพี่ฟังให้ชื่นใจชัดๆ
น่าเกลียดเลยนายมีเลี้ยงหอย
ยายเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นคนเปล่าเป็นคนก่อน
ยาข้าเป็นคน
ยายอะไรเลี้ยงอะไร
ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนยายมอนเป็นคนเลี้ยงหมี อากาศดีๆหอยของยายมีหนีบหมอย หมอยอะไรเนี่ย
เอาไป
เอามาต่อ ยายมีไหมยายมีไหม
อะไรเนี่ย หนียายมอย
ไอ้เหี้ยเราดูก็แก่
ไปไปไปเร็ว เฮ้ยมึงจะร้องไห้ปะเนี่ย
สู้ตายจ้ะ
เดี๋ยวเรียกไม่ถ้ามึงจะร้องไห้กูจะได้ไม่แกล้งไง
บ้านปุ๊บเข้ามาละท้อง
จะได้รู้ว่าเล่นไม่ได้
เล่นได้ไหม
ตัวจริงตัวจริงผู้ชายจริงไป
ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอย
เลี้ยงหมอยเลี้ยงหมอยคนที่อะไรเลี้ยงหอย
อยากตาย
ดกเลยดกเลยหอยดกหอยดก
อยากได้โอกาสไหม หอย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 
อยากได้โอกาสไหม
อยากได้ครับ
โอเคครับ ไป
ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนยายมอนเป็นคนเลี้ยงหมี วันไหนอากาศดีดียายมี
หอยของยายนี่จะไม่หนีบหนียายน้อยเหรอ ฮะ
ปอย
เนี่ย